มาตรวจสอบแอลกอฮอล์แบบละเอียดนะครับ อาจจะ อาจจะยังยุ่งอยู่นะครับ ให้ดูนะครับเป็นลายๆนะครับ ดูความเหมาะสมนะครับ แล้วรถนะครับ ไม่จำเป็นต้องเลือกทุกคันนะครับ ดูพฤติการที่ที่น่าสงสัยนะครับ ตามคำสั่งนะครับ โดยนะครับรถคันไหนนะครับ ที่เราเรียกมาแล้วนะครับ ให้ใช้กิริยาวาจาสุภาพนะครับ สวัสดีครับ นี่เป็นจุดตรวจของสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยานะครับ ขอให้ชะลอความเร็ว นะครับ เข้ายังจุดตรวจวัดที่เรากำหนดนะครับ คนที่ถือกระบองสีเหลืองหรือการตรวจวัดเบื้องต้นนะครับ ก็สวัสดีครับ ผมสิบตำรวจโทอาทิตย์เผือกตะเหลานะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตรวจวัดแอลกอฮอล์ของจุดตรวจสภ.เมืองพัทยานะครับ ขออนุญาตทำการตรวจวัดเบื้องต้นนะครับ ให้เป่าลมหายใจผ่านออกมานะครับ โดยไม่ต้องสัมผัสเครื่องเป่านะครับพอเป่าเสร็จนะครับ ถ้ามันมีอ่าผลการตรวจวัดเบื้องต้นนะครับ ว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับเดินรถมาในช่องทางที่กำหนดให้นะครับ และหยุดรถลงเพื่อทำการตรวจยืนยันผลอีกหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับ คนที่อยู่ณจุดตรวจวัดนะครับ ก็รายงานตัวนะครับ สวัสดีครับผม กำหนดนะครับ เป็นความผิดฐานเมาขับนะครับ เราก็จะแจ้งข้อกล่าวหาแจ้งสิทธิ์นะครับทำบันทึกจับกุมนะครับโดยการแต่เป็นการจับกุมก็ต้องทำจับกุมทำบันทึกการตรวจวัดเขาอีกทีโดยเท่ากับทำสามสามอย่างนะครับขออนุญาตครับ
What's your name? What's your name? What's your name? Huh? Okay. Boy.
เป่าแรงๆยาวๆนะครับ เดี๋ยวผมบอก
เดี๋ยวบัตรประชาชนหน่อยนะครับ
แรงๆเอาใหม่ใหม่ครับ
คนที่ตรวจผ่านแล้วครับ
ใหม่นั่นแหละเป่าแรง แรง
เบอร์โทรจ้ะ
นี่
เท่าไหร่อะพี่
ไหนเพื่อนเรา
Double.
มาแล้ว
Double.
ขึ้นนะครับ เพราะว่าตรวจวัดผ่านแล้วเดี๋ยวผมจะให้ใบนี้ไปนะครับ แล้วก็ ถ้า ครับแล้วก็ขับรถระมัดระวังนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณนะครับที่แข่งงานนะครับ ขอให้ความสะดวกนะครับ
This is job, I know.